รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอส Mega Moto นะครับก็สบายสบายสไตล์วันหยุดนะครับหยุดของคนอื่นนะครับแต่เราไม่หยุดนะครับวันนี้จัดแบบหล่อๆให้เลยนะกันนะครับขึ้นชื่อว่าขุนแผนเยอรมันแล้วกันนะครับขุนแผนแสนสนิทนะฮะตูดเป็นหิดเกาไม่หายนะครับไม่รอช้านะครับมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Bmw นะครับ ห้าสองสาม ไอ เอ นะครับ อี สามเก้า นะครับซีรีส์ห้านะครับปี สองพันสอง นะครับสภาพหล่อจัดนะครับสีสันสวยงามแน่นอนนะครับเพราะอะไรเนี่ยเหรอคันนี้สีแชมเปญหายากถ้าไม่เชื่อเหรอเรามาดูกัน มาดูสภาพภายนอกกันเลยครับท่านผู้ชมครับดูให้เต็มตานะครับว่าผมพูดจริงไหมนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า อี สามเก้า คันนี้นะฮะเป็นตัว Minor Change เอาสิโดนใจกันไหมล่ะบอกเลยครับสีสันนะครับเงาฉ่ำสดสวยนะครับทรงรถนะครับดูหรูหราดูดีนะครับเอาไปแต่งซิ่งก็ได้นะครับหรือขับเดิมๆแบบนิ่มนวลชวนฝันนะฮะเอาไปขับรับคุณนายขับรับเมียน้อยอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับทรงรถเท่สวยดูดีอยากให้มาดูตัวจริงมากๆ ใสๆนะครับใสมากๆนะครับเห็นโคมไฟหน้าไหมครับใสพอไหมครับแน่นอนครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับการันตีสภาพโดยทางร้าน Mega Moto นะครับขับไปให้สบายใจเลยนะครับตากล้องซูมไปไวครับผมภาษีนะครับหมด สามสิบ เมษายน สองห้าหกสี่ ปีหน้าใช้งานกันยาวๆโอ้โหเอาเข้าไปนะครับบอกเลยครับไม่มีเงินสดจัดให้ครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับบอกเลยครับรีบมาดูนะครับใครที่ติดตามทางเพจ Mega Moto ของเรานะครับย่อมรู้ดีนะฮะว่าเจ้า อี สามเก้า นะครับลูกค้านะครับมาไวไปไวแน่นอนนะครับถ้าคันนี้นะครับเปิดปุ๊บดูปั๊บนะครับผมรับรองว่าปิวปิ้ว มาชมด้านบั้นท้ายกันต่อครับท่านผู้ชมครับแน่นอนฮะ Minor Change นะครับไฟท้ายเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับเอกลักษณ์ของเขานะครับเดิมๆสวยๆครับอ้าวเรามาดูภายในด้านท้ายกันดีกว่านะฮะ อ่า โลเป็นไงโอ้โหมีเครื่องเสียงมาด้วยชุดหนึ่งนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะฮะอรรถรสในการขับขี่นะฮะอ่ะคันนี้ไม่ติดแก๊สนะครับท่านผู้ชมครับน้ำมันล้วนๆนะฮะไม่เคยดมแก๊สนะครับล้ออะไหล่แม่แรงอยู่ครบๆ มาดูด้านเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับเครื่องยนต์เดิมนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี นะครับรหัส เอ็ม ห้าสิบสอง ที ยู Double Valve Note นะครับสำหรับ Minor Change นะครับนี่ไม่ธรรมดานะครับแถมมาให้เลยนะครับนี่ครับค้ำโช้คแต่งนะครับจาก เอ ซี Schnitzer แท้นะครับคนเล่นเขารู้กันนะครับว่าหลายตังค์นี่ฝาปิดน้ำมันเครื่องแต่งอีกเป็นฝา M เอาสิแถมให้จี๊ดจี๊ดจ๊าดไปนะครับเดินทางไกลได้เลยครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับกับเครื่องยนต์หกสูบเหนียวๆแบบนี้ ก่อนจะเริ่มดูภายในนะครับแน่นอนครับให้ดูที่แผงประตูกันก่อนเลยนะครับแผงประตูเดิมๆนะครับหนังเดิมๆนะครับหนังสีดำนะครับมาดเข้มนะฮะนี่ครับตัดด้วยทีมลายไม้สีเข้มเหมือนกันนะฮะเป็นไงครับไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีเหลืองไม่มีลอกเอาซี่นี่ครับดูความสมบูรณ์ของกระจกไฟฟ้าดีกว่า อ่าเอาลงครับ เอาขึ้นครับ เอาลงอีกทีครับ และต่อด้วยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม ทีนี้แหละครับท่านผู้ชมครับเรามาเริ่มดูภายในนะครับผมขอเริ่มที่เบาะเลยนะครับหนังเดิมๆนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับเป็นไงครับพร้อมใช้นะครับเทสระบบไฟฟ้าให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับเดินหน้า
นะครับ ถอยหลัง ขึ้น ลง เดี๋ยวตากล้องซูมพนักพิงนะครับ อ่า เอ็น ขึ้น แล้วก็หัวหมอนนะครับ หัวหมอน ขึ้นอ่า
อ่า
ลงเป็นไง
สมบูรณ์กันไปครับ มาต่อกันที่คอนโซลเลยครับเป็นไงครับเดิมๆเอี่ยมๆนะครับไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีเยิ้มนะฮะเป็นไงนี่เป็นไงพร้อมใช้นะครับนี่หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ display นะครับสามารถบอก navigator ได้นะครับบอกแผนที่ได้นะฮะนี่นะเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนี่เป็นแผนที่นะครับแอร์ก็ระบบดิจิตอลครับแน่นอนครับ Minor Change นะครับมีระบบเอ่อเขาเรียกอะไร Tiptronic เกือบลืมแล้วรอสบายสบายกันไปครับเดี๋ยวผม test ให้ดูว่าสมบูรณ์ขนาดไหนตอนขับขี่นะครับวันนี้น้องอุ้มไม่อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวขับเอง มาดูทางด้านฝั่งคนขับกันต่อเลยครับเริ่มที่แผงประตูเหมือนกันนะครับดูเลยครับดูให้เต็มตานะครับหนังเดิมๆนะครับปุ่มสั่งการอยู่ครบนะครับพร้อมใช้นะครับน้องพันธุ์พี่รบกวนหน่อย test ระบบไฟฟ้าให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ
ครับลงนะครับ แล้วก็ขึ้น ขออนุญาตลงอีกสักรอบนะครับ มาต่อที่กระจกมองข้างนะครับ ที่ซ้าย ขวา ขึ้น แล้วก็ลงนะครับ
มาต่อกันที่จุดที่ใช้งานบ่อยที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนครับนั่นก็คือที่นั่งคนขับนะครับบอกเลยครับมีริ้วรอยตามการใช้งานแค่นี้ครับแต่ไม่ขาดนะฮะบอกเลยครับอันนี้หนังเดิมๆนะฮะแต่ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์แน่นอนครับเทสครับ
เดินหน้าครับผม ถอยหลัง ขึ้นอ่าลงอันนี้ลงอันนี้ขึ้นนะ แล้วก็พนักพิงนะครับอ่าเอน ต่อด้วยหัวหมอนนะครับ
อ่าสมบูรณ์กันไปครับ ท่านผู้ชมครับมาดูกันต่อที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นระบบปรับไฟฟ้านะครับระบบ Airbag Multi Function นะครับ test ระบบ Welcome Seat ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย อ่า
เห็นไหม
อ่าโอเค
พี่วัดปรับพวงมาลัย
สตาร์ทเลยเดี๋ยวจะโชว์ระบบไฟข้างบน
ปรับพวงมาลัยไฟฟ้า
อ่ะนี่ก่อนอ่ะลงครับ ขึ้นครับ หดเข้าครับ ยืดออกครับครบทุกทิศทางนะครับทีนี้มาดูที่เรือนไมล์กันบ้างครับเป็นไงครับคอนโซลเรือนไมล์นะครับไม่มีแตกนะฮะไม่มีเหลืองนะฮะเลขไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบห้า กิโลนะครับร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับไม่มีการกอไมล์นะครับท่านผู้ชมทีนี้รบกวนท่านผู้ชมมองบนหน่อยครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเยี่ยมไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมเราเดินทางมาถึงที่นั่งผู้โดยสารกันแล้วนะครับเปิดหูเปิดตาและเปิดใจรับชมเลยนะครับขอเริ่มที่แผงประตูนะครับเดิมๆเอี่ยมๆนะครับดูทีมลายไม้นะครับเงาๆนะครับไม่แตกไม่หักไม่เหลืองไม่ลอกนะครับนี่ครับเก๊ะอยู่ครบนะฮะอ่ะดูกระจกไฟฟ้าดีกว่า นี่ครับลงลื่นๆครับ ขึ้นครับผม อ่ะม่านนะครับอยู่นะฮะ เออโอเคมาต่อกันที่ข้างนี้เลยครับใครไม่รู้ปรับลงไว้นะครับขออนุญาตปรับขึ้นเลยแล้วกันนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ อ่านี่นะครับ
เอาลงอีกรอบนึง
นี่ครับ โอเคอ่านี่ครับม่านครับ จบนะเกะอยู่ครบครับนี่ อ่ะอีกทีอ่ะไม่หักครับ ทีนี้แหละครับท่านผู้ชมครับมาดูเบาะที่นั่งกันเลยครับขอโทษครับอันนี้เหงื่อผมเองครับ หนังเดิมๆนะครับสีดำนะครับพร้อมใช้นะครับไม่แตกไม่ขาดนะครับนี่ที่วางแขนอยู่ครบนะฮะ อ่ะมีม่านหลังนะครับไม่ใช่ไม่มีม่านข้างก็ต้องมีม่านหลังไฟฟ้า
ขึ้นแล้ว
รีบไปไหนอ่ะยังพูดไม่จบเลย
อ่ะลง ลงใหม่ลงใหม่อ่ะ
อ่ะขออีกที
อ่ะ นี่
ครบครบของมันต้องมีรถพร้อมใช้เราจัดให้
แอร์
อ๋อ ลืมไปได้ไง ขอโทษครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เรื่องความเย็นไม่ต้องพูดถึงนะครับ กับตู้แอร์แยกด้านหลังแบบนี้นะครับช่ำๆกันไปนั่งสบายๆครับผม ลองขับจริงนะครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเลยนะครับ พอพูดถึงเจ้า Bmw Series ห้า เนี่ยนะครับ พอเอ่ยถึง E สามสิบเก้า เนี่ย ผมชอบตรงที่ว่า E สามสิบเก้า เนี่ย มันเป็นซีรีส์ห้าที่แบบว่ายังออกแบบดีไซน์แบบยาวๆอยู่นะครับ คือพอเป็น E หกสิบ ใน gen ต่อไปเนี่ย มันเริ่มเปลี่ยนละเป็นแบบขนาดกว้างขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนคันนี้มันดูปาดเปรียวนะฮะ เอาไปแต่งทรงสปอร์ตเนี่ยผมบอกเลยมันดูเพียวมากๆ เพราะรถเนี่ยมันไม่ได้ดูอ้วน มันดูยาวนะฮะ ผมบอกเลยว่ามันได้อีก feel อีกหนึ่งแบบนะครับ ภายในสวยสบายตานะครับ พร้อมใช้นะฮะ เครื่องเสียงมีให้แล้วนะครับ พร้อมหน้าจอนี้นะครับ คุณสามารถใส่ ซี ดี ฟังเพลงนะครับ เสียบ ยู เอส บี ก็ได้นะครับ ดูหนังฟังเพลงก็ได้มีโหมดให้เลือกนะครับ อันนี้ผมยังไม่พอดีไม่ได้มี ซี ดี มาขออภัยด้วยนะครับ แอร์นะครับ เย็นฉ่ำทั่วถึงแน่นอนนะครับ แอร์นะครับ เป็นระบบดิจิตอลนะครับ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะ ก็เป็นตู้แอร์แยกด้านหลังกันไปนะครับ นี่มีมงมีม่านพร้อมนะครับ เดี๋ยวขอเอาม่านหลังลงหน่อยละกันนะฮะ โอเค เอาละครับ ทีนี้นะครับเรามา test เครื่องเกียร์ช่วงล่างกันดีกว่านะครับ ผมชอบ feel รถเดิมอย่างหนึ่งนะ ตรงที่ว่าเขาออกผมบอกเลยเขาออกแบบมาดีแล้วนะฮะ มันนิ่มนวลชวนฝันจริงๆนะ เอาละเชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวให้กล้องจับตาดูเลยนะครับ ว่าผมพูดจริงไหมนะครับ อ่านั่งนิ่มๆนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูระบบ Tiptronic กันนะครับ อ่าห้านะ เอาลงก่อนสาม สอง ขออนุญาตไปเลยแล้วกันนะครับ สามครับ สี่ครับ ขึ้นห้าครับ ปกติหมดนะครับ ทีนี้เรามาดูแบบเกียร์ออโต้กันบ้างนะฮะ อ่า ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่เบรกเลยนะครับ ให้ดูว่าช่วงล่างเนี่ยแน่นขนาดไหนนะฮะ นิ่มๆนั่งสบายๆแน่นอนนะครับ ผมเอาตากล้องผมเป็นพยานเลยว่าช่วงล่างเนี่ยแน่นหนึบปึกๆมาลองกัน เนี่ยมันอารมณ์ซิ่งก็ได้นะ จะนั่งแบบหรูหราดูดีก็ได้นะแล้วแต่
รถติดแล้ว
อะไรนะ
รถติดแล้ว
เห็นแล้วครับคุณพี่ ถามอะไรอย่างเดผมขับกับอุ้มขับพี่สบายใจอะไรมากกว่ากัน
ไอ้อุ้มดิ
ทำไมพี่ไม่เชื่อมือผมเลยเหรอ
โอ้โห
แล้วทำไมเวลาพี่เมาพี่ให้ผมขับกลับบ้านทุกทีเลย
อ้าวอันนั้นเลือกไม่ได้แล้ว
<laughs> เอาละครับ นี่เดี๋ยวรอดูโค้งนางฟ้าเบอร์สองของผมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ กับช่วงล่างคันนี้นะครับ เมื่อกี้ลงสะพานขึ้นสะพานนะครับหนึบหนึบแน่นๆเลยนะครับ เอาละนะ
คือต้องบอกว่าใครอยากได้ E สามสิบเก้า อ่ะ สีนี้เป็นสีพิเศษด้วย เป็นสีหายาก
ใช่ สีแชมเปญ
สีแชมเปญใช่
ไม่ได้เข้าข้างนะ ผมย้ำเสมอนะ ใครที่ติดตามคลิปของทางร้าน Mega Moto นะครับ สีแชมเปญขับไงก็ดูดี
คือโดนแดดแล้วมันจะออกเหลือบ
ม่วง
ใช่ โดนแดดจะออกม่วงๆ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในที่มืดบางคนมองก็สีบอลอ่า
สีเทา
ใช่ จะเป็นอย่างนี้
เอาละเดี๋ยวเทสช่วง
ไม่ต้องเข้าเยอะ
<laughs> รีบรีบกักเลย
อืม
ผมบอกเลยนะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะฮะ ช่วงล่างแน่นๆ คุณได้ไปคุ้มๆอ่ะ คุณไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มมากมาย เอาไปแต่งหล่อๆดีกว่า เอาไปแต่งชุดแต่ง เอ็ม ห้า หล่อๆกันไปนะ
ล้อ บี บี เอส ก็อยู่แล้ว
ทำไมต้อง บี บี เอส อ่ะ
หล่อ
เข้าข้างตัวเองหรือเปล่าครับคุณ นี่นะครับ สาดกันเข้าไปเลยครับ นี่ครับ นิ่งๆนะ ครบจบสมบูรณ์ รถพร้อมใช้ ไม่ดมแก๊ส แล้วแต่ชอบเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ถูกใจก็มาชมที่ร้านแล้วกันนะครับ และดูตอนท้ายว่าผมเปิดราคาเท่าไหร่ดีเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับเจ้า Bmw Series ห้า ห้าสองสาม ไอ เอ E สามเก้า ขุนแผนเยอรมันคันนี้นะครับ หล่อๆพร้อมใช้อุปกรณ์ครบครันขนาดนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดราคาที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รับปากแล้วว่าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถูกใจนะครับ มาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับ ติดตามทางหน้าเพจก็ได้นะฮะ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับ เพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ